พันธ์วิสิตอรรถพรนะครับ ก็แล้วแต่ พี่น้องชาวอำเภอบ่อไร่ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ใน งานประมูลวัตถุมงคล ศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ในวันนี้นะครับ ศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ก็เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวบ่อไร่ และก็พื้นที่ใกล้เคียงอำเภอช้าดา เป็นที่พึ่งทางใจ และก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอบ่อไร่ ครับ ซึ่ง ประชาชนก็ได้ให้ ความเคารพ และก็พร้อมใจกันจัดงานขึ้น รวมทั้งมีกิจกรรมมหรสพฉลอง ตลอดทั้ง ห้า วัน ห้า คืนนะครับ ซึ่งก็เป็นการสืบทอดมาเป็นประจำทุกปี ในการ ประมูลวัตถุมงคล ในวันนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหารายได้สมทบทุน ในการที่จะบูรณะและก็พัฒนาศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ แล้วก็ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป โดยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาค วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ในครั้งนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้นำเชิญ พระ รูป ของสมเด็จพระเจ้าตากสิน นะครับมาร่วมประมูลในครั้งนี้ด้วย เมื่อวานก็ไปที่ ศาลเจ้าพ่อหนองปอนะครับวันนี้ก็มาที่นี่ สำหรับ รายการในการประมูลในวันนี้เนี่ยก็ มีวัตถุมงคล ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พี่น้องประชาชนได้บริจาคมาที่ศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ แล้วก็ยังมี ของที่เป็นมงคลที่มีผู้จิตศรัทธาร่วม บริจาค สิ่งของที่มีค่าอีกมากมายนะครับ ก็การประมูลครั้งนี้เนี่ยจะดำเนินไปด้วยความบริสุทธิ์เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ โปร่งใสยุติธรรม โดยมีคณะกรรมการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด รายได้ทั้งหมดจากการประมูลจะนำมาใช้ในการบำรุงศาลเจ้าพ่อบ่อไร่นะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของศาล เจ้าและก็ชาวบ่อไร่สืบไป นะครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการมูลที่บ่อไร่พุทธสงเคราะห์คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อบ่อไร่คณะทำงานและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงาน
มาไกล มาจากตราด
ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าพ่อบ่อไร่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือนะครับก็ขอจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ประสบแต่ความสุข
เอาน้ำน้ำเปล่า ไปกินเหล้า
ความเจริญมีโชคลาภการค้าขายเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาในสิ่งที่
หมอห้าม หมอห้าม ห้ามกินเหล้า
มุ่งหวังทุกประการ บัดนี้ก็ได้เวลาอันพอสมควรแล้วนะครับ
น้ำเปล่า นี่ก็ พอๆกัน
ในนามของ ทุกท่าน
กินได้
ครับขอเปิดงานประจำปีศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ประจำปีพุทธศักราช
ครึ่งแก้ววันหนึ่ง วันนี้กินไปแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
แล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการนะครับงานประจำปีศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในวันนี้นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับจะให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน ทำบุญนะครับวัตถุมงคลและงานประจำปีศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ในวันนี้ครับ และลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนะครับคณะคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อบ่อไร่นะครับร่วมถ่ายรูปนะครับเรียนเชิญท่านสุมิตรตะเพียนทองนะครับท่านนายอำเภอบ่อไร่นะครับเรียนเชิญท่านคุณกพิพันธ์วิสิตอัตพรนะครับขึ้นสู่บนเวทีนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับ งานประจำปีศาลเจ้าพ่อบ่อไร่และเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ เรียนเชิญท่านนายกเสรีสำราญจิตนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอยครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณบุหลันครับเรียนเชิญ
เต็มที่เลยเต็มที่ อ๋อมีแล้วเหรอ
ขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับ
นี้คือท่าข้าน้อยขอคารวะนะคะ ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการนะครับในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับท่านณัฐพลสงวนจิตนะครับท่านท่านได้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ครับและก่อนที่จะถึงวัตถุมงคล
ค่ะ
ของทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับ
ยังไงคะ
จานแรกเลยเขาเรียกว่าถาดแรกเลย
ค่ะ
ส้มมงคลนะครับส้มมงคลที่ถือได้ว่าหลายๆท่านอยากประมูลเพื่อเป็นสิริมงคลในวันนี้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอเจ้าหน้าที่นะครับนะฮะที่เดินไมค์วันนี้ไมค์เรามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหอันนี้เลขตองด้วย
ลงหนึ่งสอง
เพราะฉะนั้นนะครับ
ฮัลโหล
ค่ำคืนนี้สนุกแน่นอน
ค่ะ
นะครับสนุกแน่นอนเราเห็นแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วหลายๆท่านเดินมาดูแล้ว
เดินมาดู
อันนี้
มาแอบชม
อันนี้คุณก็ต้องได้นะ <laughs> นะ
ค่ะ มาจับจองไว้ในใจ
ครับมากันหลายท่านเลยทีเดียวในวันนี้อ่ะนี่แหละครับประเดิมทีแรกเลยนะครับพร้อมกับสามสิบล้าน
เออ
นี่
โอ้โห
รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านเลขที่ออกศูนย์หกศูนย์ตองหนึ่งโอ้โห
ฮัลโหล
เลขสวย
นะครับถ้าเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วบอกได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับช่วยยกมือได้แล้วครับ
อ่ะโอเคเราจะเริ่มประมูลในถาดแรกเลยสำหรับส้มมงคลประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับขอเลขสวยๆท่านแรกเลยครับ
มาแล้วหรือยัง
มาหรือยังฮะเดินได้เลยครับนะครับจ่อได้เลยครับ
ตอนนี้ ค่ะ
อ้าว
สำหรับส้มนะคะก็เรียกว่ามีความหมายดี
ครับผม ครับ
หมายถึงความโชคดีนะคะ
จ้ะ
สีเหลืองดั่งทองคำนี้เลยนะคะ
อ้าวมาแล้วครับประเมินประเมินตั้งนั้นประเดิมท่านแรกครับนะฮะ
ค่ะ
เฮียคิมมอเตอร์อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ
โอ้โห เลขสวยจังเลยนะคะก้าวหน้ากันไปเลยก้าวหน้าและก้าวหลังนะคะก้าวเบิ้ลกันไปเลยทีเดียวนะคะ
นะครับ
กับเฮียพิมพ์มอเตอร์
นี่ครับกิจการเฮงคิมมอเตอร์ขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงนั่นเองครับ
เออ เออตอนนี้
ท่านที่สองเปิดประเดิมเข้ามาเลยครับนะมีใครให้มากกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไหมครับ
ครับเจน้อยคำโสมครับ
มาแล้วครับเจ๊น้อยว่าอย่างไรครับเจ๊น้อยคำสมฮะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสำหรับเจ๊น้อยคำสมครับโอ้โหนี่ฮะขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งครับ
ค่ะ
กิจการอย่างรุ่งเรืองรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงนะฮะนี่เจ๊น้อยคำสมนี่มีหลายสาขาเลยทีเดียว
เออ รับซื้อยางพารา
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสาขาที่จันทบุรีนะที่ตราดนะครับโดยเฉพาะที่บ่อไร่นี่ก็อยู่ที่นนทรี
ค่ะ ค่ะ ไปใช้บริการอยู่นะคะที่นนทรี
นะฮะ ไปใช้บริการ ราคานี่โอ้โหเนี่ยดีราคานี่สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะราคานี่
คณะกรรมการ
แล้วเหรอ
ครับผมว่าอะไรฮะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
กมลวันการเกษตร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
หนึ่งหมื่น
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ที่กมลวันการเกษตรค่ะ
นี่แหละครับเนี่ยฮะต้องอ่านะถ้ายางไม่ออกนะยางไม่ออกดีติดต่อเลยปุ๋ยร้านกมลวันการเกษตรโอ้โห
แม่ ค่ะ เป็นยังไง เออ
รับรองใส่เข้าไปออกแน่นอนนะฮะมาแล้ว
ค่ะขอไมค์หน่อยค่ะทางนู้นโบกไม้โบกมือ
เจ๊น้อยบอกว่าเจ๊น้อยบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมเจ๊น้อยว่ายังไงฮะเจ๊น้อยตรงนี้ยางราคาดี
ยังไง เออ ช่วงนี้ยางราคาดี เออ
เจ๊ฮะเชียร์ขนาด
ครับเจน้อยคำโสมครับ
ครับ
หนึ่งหมื่น หกพัน หกร้อย สิบหก หกสิบหก
อ่ะหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกอ้าวมาแล้ว
อยู่ที่ร้านเจ๊น้อยชำสงเจ๊น้อยบอกว่าช่วงนี้ยางราคาดี
นะฮะ
ยังไงคะเดี๋ยวนะคณะกรรมการของเราเสิร์ฟอะไรอยู่ตลอดเวลา
ไม่มี สุราทิพย์
น้ำอมฤต
นี่อ่าสุราทิพย์เจ๊น้อยเนี่ยชอบเลขหนึ่งกับเลขหกเพราะทะเบียนแก
ครับ ครับ
อ๋อ
หนึ่งหกหกด้วย
ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกครับ
หกพันหกร้อยหกสิบหกบาท
ครับเสียเป๊กครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้า
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทปรบมือดังๆค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าสำหรับเสียเป๊กนะฮะนี่ครับสำเริงการเกษตรเนี่ยฮะ
อ๋อ
นี่
บอกว่า
มังคุดไม่ออกดอกติดต่อสำเริงการเกษตรอ่า
เออ เออ
<laughs> เห็นไหมฮะนี่อยู่ตรงหน้าปั๊มเจเจมีอะไรมาอีกฮะ
มีมาเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ
อ้าวมีมาเพิ่มอีกห้าใบเอาละทีนี้ เมื่อกี้สามสิบล้านอันนี้อีกหกห้าสามสิบเอาเท่าไหร่แล้วทีนี้
ไปคิดเอาเอง
เออมาอีกห้าใบครับตอนนี้อยู่ที่
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่สำเริงการเกษตรค่ะ
มาเลยครับมาต่อเลยครับจานนี้นะครับ ยังไปได้อีกเยอะ
ยังไปได้อีก
นะครับยังไปได้อีกเยอะนะครับท่านไหนที่ได้ชมเอ่อ
เพราะว่า
เอ่อรับประทานส้มตำนี้แล้วนะโอ้โหบอกได้เลยว่ากิจการท่านรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ
ค่ะ เออนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ค่ะพร้อมด้วย
นะฮะ
โชคส่งโชคกี่ล้านแล้วเนี่ยปาเข้าไปหกสิบล้านแล้วมั้ง
เอายังครับ เอาไปสิบสิบใบแล้วนะครับอ่ะเดินต่อเลยครับเจ๊น้อยครับเจ๊น้อยครับ
เออ เจ๊น้อย
เอาเลยครับ
เจ๊น้อยนั่งยิ้มหวานอยู่
เจ๊น้อยครับ
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
อ่า
เจ๊น้อยบอกว่าไงจ๊ะ
เจ๊น้อย
เจ๊น้อยชอบเลขหก เจ๊เป็ดชอบเลขเก้า
ค่ะ
เจ๊น้อยเอาสักสองหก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 ก็ได้นะ
เลขหน้ายังไม่สวยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ มาเลยฮะมาต่อเลยครับ
ตอนนี้หลายๆท่านกำลังนั่งคิดอยู่
ร้านกระบวนวันการเกษตรครับต่อได้เลยครับนะฮะช่วงนี้นะครับใส่เข้ามาได้เลยนะครับราคานี้ ยังเบาอยู่อยู่นะครับอ่า เพราะฉะนั้นส้มจานแรกนะครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสำโรงการเกษตรนับหนึ่งครับ
โอ้โหเรียกว่าส่งความโชคดีค่ะ
ขออนุญาตครับ
ครับผมมาแล้ว
กมลวัน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยร้านกระบวน
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยที่กมลวันค่ะ
การเกษตรตบมือเสียงตบมือดังๆเลยครับ
โอ้ความสุขความโชคดีจะอยู่ที่กมลวันการเกษตรหรือเปล่านะคะ
เอาละครับนะฮะในวันนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ร้านกระมวลวันการเกษตรครับนับหนึ่งเลยครับ
โอ้ยพิธีกรใจร้อนนะฮะตอนนี้นะ
นะครับ เพราะวันนี้ยังมีของทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับ
ค่ะ
นะครับนำวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทางด้านศาลเจ้าพ่อหัวไร่นำมาประมูลขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งครับ
ค่ะ พร้อมด้วยนะคะ นำโชคอีกสี่ใบ
ครับผม
เลขสวยๆอีกสี่ใบนะคะ
และ ราคาแรกเลยครับเริ่มประมูล
อ่า
พลัง ให้อีกหนึ่งคนเลยทีเดียวนะครับอ่
ค่ะ
ครับ
า
เป็นม้าที่แข็งแรง
ครับผมทรงพลังมากฮะ
อ่าแล้วก็ไปโกยเงินโกยทอง
ถูกต้องครับมือท่านอย่างนี้เลยฮะโกยเข้าอย่างเดียวครับ
อ่าน้องนัทเขาคิดแล้ว
จะให้ขยายต้องติดต่อร้านกมลวานการเกษตรนะครับผิวจีบผิวไม่งามผิวอะไร
ขออนุญาตครับ
ได้ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเบื่อครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮะ
เดี๋ยวโทษที สองหมื่นเจ็ดพัน
ผมปิดเลยนะ
โทษทีครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนับหนึ่งแต่เมื่อกี้ผมว่ากักปิดทางทาง
ขอโทษครับ
แค่เห็นก็ทรงพลังแล้วนะคะสีทอง
ขอขออนุญาตถือโชว์สักรอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
ด้านหลัง
เกิดไม้กฤษณาอยู่ที่ประอา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
โอ้โหเปิดมาแล้วเลขสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ พร้อมกับคำอวยพรนะฮะค้าขายกำไรรับผลคูณทวีนั่นเองครับ
พร้อมกับ เออ
องค์เจ้าพ่อกวนอูนี่รอบคอบมากนะครับท่านมีการคิดการอ่านนะครับและมีการวางแผนอย่างดี
ค่ะ
ก็มีมวลสารสูงนะครับเกี่ยวกับทางด้านเรื่องน้ำพีนะครับ และพื้นที่อีกอยู่
ครับ
อุตรดิตถ์
เฮียเจิดครับ
อ่าจบคลิปแค่นี้นะครับ
เชิญเลยครับเชิญครับ
ไปศาลเจ้ากินเลี้ยงวันนี้
สองหมื่น สองพัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เก้าร้อยเก้า